ในโลกที่วุ่นวายแบบนี้ในยุคที่มันมีปัญหามันมีวิกฤตต่างๆ หรือใครก็ตามค่ะที่ตอนนี้ รับมือจัดการมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบแล้วรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกินนะคะ คุณ จะต้องหาสิ่งที่ช่วยเยียวยาคุณค่ะ ทั้งทางร่างกายทางจิตใจและจิตวิญญาณ เพื่อช่วยปลดปล่อยพลังงานลบต่างๆที่มีอยู่ภายในนะคะออกไปค่ะ อย่างการวาดรูปนะคะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่คุณสามารถมีสมาธิจดจ่อและเพลิดเพลินกับการวาดรูปทำให้ moment นั้นนะคะคุณกลับมามี moment ที่มันมีความสุขแล้วก็อยู่กับปัจจุบันจริงๆนะคะ คุณจะต้องหา activity ที่ทำให้เกิด moment ที่คุณอยู่กับปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่ปล่อยวางปัญหาต่างๆ วางไว้ข้างๆชั่วคราวค่ะ แน่นอนว่าปัญหาไม่ได้หายไป แต่คุณต้องการกำลังใจ คุณต้องการพลังค่ะ ให้กับร่างกายคุณ ให้กับความคิดคุณ และให้กับจิตใจคุณ คุณต้องมีเวลาที่คุณหยุดคิดถึงปัญหาเหล่านั้น เพื่อเติมพลังให้กับตัวคุณเองค่ะ ที่คุณจะมีช่วงเวลาโล่งว่าง ให้สมองได้พักนะคะ ให้โล่งว่าง เพื่อที่จะสามารถคิดจัดการแก้ไขปัญหาที่คุณมีได้อย่างมีสติค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ